สวัสดีครับ วันนี้พบเกม One Piece Treasure Cruise ครับ Mr.K วันนี้ครับ ผมก็จะมาเปิดตั๋วฟรีครับ ซึ่งคลิปนี้รู้สึกว่าจะเป็นคลิปที่ 3 นะครับ ของปีนี้นะ ที่ผมเปิดตั๋วฟรีเนี่ย ก็ 2 คลิปก่อนก็เกลือยับยับคลิปนี้ขอเถอะนะ ขอตัวใหม่สักตัวเถอะนะ ซึ่งตั๋วนี้ผมได้มาจากอีเวนต์ของไคโดกับบิ๊กมัมและก็ได้มาจาก quest ของชอปเปอร์นะครับ quest ของมือใหม่อ่ะมันก็แจกเนาะก็ครั้งนี้มีตั๋วสีทอง 13 ใบ มีตั๋วสีแดงหรือ 6 ดาวอีก 2 ใบนะครับ ซึ่งตั๋วทองและก็ตั๋วแดงนี้สามารถออกเป็นไคโด vs Big Mom ได้เหมือนกันนะครับ มีสิทธิ์ออกนะ โอเคมา ลุ้นกันเลยครับ ซึ่งถ้าสมมุติผมได้ไคโดกับบิ๊กมัมอีกตัวหนึ่งนี่มันก็ <laughs> รู้สึกแปลกๆนะ มาเปิดกาชาครับ ก็เหมือนเดิมครับ4ดาว4ดาวที่อยากได้ค่อนข้างจะมีน้อยนะครับ ถ้าจะหวังจริงๆ ตอนนี้ก็คงจะเป็นเบสสีแดง 5 ดาวใหม่แล้วก็ควีนร่างใหม่ครับ ที่ค่อนข้างจะอยากได้มากๆเลย มา ตัวสีทองก่อนครับ ซึ่งตัวสีทองนี้ก็จะมีโอกาสเปลี่ยนแปลงเป็นตัวสีแดงด้วยเหมือนกันนะครับ ซึ่งเปอร์เซ็นต์ในการเปลี่ยนแปลงนั้นโคตรน้อยอ่ะ ตัวแรกครับบาโทก็ซ้ำเหมือนเดิม ซึ่งเดี๋ยวประมาณวันที่ 10 กว่าแล้วมั้งประมาณเนี้ย Treasure Map ก็จะมานะครับ ซึ่งก็มีหลายคนแหละถามหาว่า Treasure Map มาวันไหนก็คงจะมาประมาณวันที่ 10 กว่านะครับ ซึ่งรอบนี้เป็น Treasure Map ของ คิดนะครับคิด Treasure Map ใบ2รุจินะครับ ขอเบสกับควีนเถอะนะ อยากได้5ดาวใหม่ๆจากตั๋วฟรีเนี่ย รู้สึกว่าผมเปิดตั๋วฟรีมาตั้งแต่ปีที่แล้วเนี่ย ยังไม่ได้5ดาวใหม่ๆเลยนะ5ดาวใหม่ๆจากตั๋วฟรีเนี่ย ไม่ออกเลย <laughs> มาใบที่3ครับ ขอ5ดาวใหม่เถอะนะ ที่เป็นตัวทองเนี่ย ส่วนตัวแดงอ่ะ ก็หวังสีม่วงๆอยู่นะ มา โคบี้คุง รู้สึกโคบี้คุงร่างนี้ผมอัพเป็นสีรุ้งไปแล้วนะเนี่ย มาต่อไปใบที่เท่าไหร่4 5เปิดไวฮะ คลิปนี้คงจะไม่ยาวนะครับ คลิปสั้นๆเนาะเปิดตั๋ว15ใบเนี่ย คือของจริงอ่ะมันจะไปเริ่มจากตั๋วแดงนะครับ อีก2ใบท้ายเนี่ย นั่นน่ะคือของจริง แต่อันนี้คือเปิดไปเถอะ แต่ <laughs> กำลังพูดว่าได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร แต่เองมาซ้ำอย่างเงี้ย มันก็รู้สึกไม่ดีนะ <laughs> ตัวมี 3,000 กว่าตัว มาซ้ำได้ไงเนี่ยฮะ บาโถครับซ้ำ <laughs> เป็นอะไรที่ทำยากนะ ยากนะครับ ในการออกซ้ำจากตัวฟรีอย่างเงี้ย คือตัวมีเยอะแยะออกซ้ำอย่างเงี้ย มาต่อไป ตัวทองเหมือนเดิม อยากจะเห็นตัวทองเปลี่ยนเป็นแดงจังเลยอ่ะ เปลี่ยนได้ไหมวิ่ง ทองเหมือนเดิม เบส เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอันนี้ไม่ใช่แล้วเฮ้ยซ้ำสองตัวอันนี้มัน <laughs> อันนี้มันเป็นไปไม่ได้เนี่ย มันจะมีกี่เปอร์เซ็นต์น่ะ มันจะมีกี่เปอร์เซ็นต์ที่จะเปิดตั๋วอย่างเงี้ยและซ้ำสองตัวอย่างเงี้ยผมว่ามันยากนะ มันยากอะ ในการออกซ้ำอย่างเงี้ย ผมคิดว่าออกตัวใหม่อ่ะยังมีเปอร์เซ็นต์ออกมากกว่าตัวซ้ำอีกนะครับซ้ำอย่างเงี้ย ในคลิปเดียวในการเปิดครั้งเดียวเนี่ย ต่อไปดูซิจะซ้ำอีกไหมจะมีรู้จิตซ้ำไหม <laughs> ซ้ำไหม เบส ควีนมา น้องต่ายครับน้องต่ายของวัน วาเลนไทน์มีแล้ว น้องต่าย ก็ขอให้ไม่ซ้ำแล้วกันนะ <laughs> รู้สึกใจแป้วฮะออกซ้ำเนี่ย มาต่อไปควีนนะขอควีนซึ่งควีนที่ผมอยากได้ก็เพราะเดี๋ยวมันจะเป็นตัวละครเอาไว้เฮ้ย บาโท3ตัว บาโท3ตัว เฮ้ย ดวง 300% มาแล้ว บาโท3ตัว เฮ้ย นี่มัน <laughs> ล็อกปะเนี่ย มันล็อกปะเนี่ย เฮ้ยโอ้ อันนี้ใบทอง คือ ตัวละครมีเยอะแยะ 2-3 พันตัว ทำไมมันถึงมารวมกระจุกซ้ำๆอยู่ที่ผมเนี่ย ตัว อินิจิ ซ้ำมา3ตัวรู้สึกไม่ดีแล้ว <laughs> ตัวแดงเนี่ยตัว6ดาวเนี่ยรู้สึกจะได้ไหมเนี่ยตัวละครใหม่ๆต่อไป ควีนอ่ะพูดต่อควีนนั้นเดี๋ยวอีเวนต์ของ Treasure Map ครับจะเป็นตัวละครเอาไว้คูณคะแนนด้วยผมเลยอยากได้นะแจ็คคิงควีนเนี่ยจะเป็นตัวละครเอาไว้คูณคะแนนเนาะแล้วก็ไคโด vs Big Mom ด้วยก็ถ้าใครมีครบก็ถือว่าค่อนข้างจะคุ้มมากๆเพราะมันคูณคะแนนกันทั้งหมดนะครับ ก็ผมเหลือแค่ควีนแหละที่ผมยังไม่มีเนาะ ควีน ร่างใหม่รู้สึกจะเป็นสี เหลืองใช่ไหมควีนเนี่ย มาควีนมา เฮ้ยอันนี้ใบแดงเหรอ ม่วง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  กุสัน กุสันล่าง เก่าหรือใหม่ อ้อร่างกลางๆไม่เก่าไม่ใหม่สีเหลืองครับก็มันจะมีร่างเก่าที่เป็นสีฟ้าและก็ร่างใหม่ที่เป็นสีฟ้าแต่นี่คือร่างสีเหลืองซึ่งเป็นร่างกลางๆไม่เก่าไม่ใหม่เนาะแต่ก็มีแล้ว ซ้ำหนึ่งแล้ว <laughs> เหลืออีกใบหนึ่งผมเปิดลืมดูเลย ไอ้เมื่อกี้นี้คือตัวแดงถูกแล้วใช่ไหม เอ้ยไม่ใช่ เมื่อกี้นี้คือตัวทองแต่เปลี่ยนเป็นแดงนะครับ โอ้ใช่นี่ไงตัวแดงผมคือใบนี้นะ แปลว่าเมื่อกี้นี้คือการเปลี่ยนแปลงจากตัวทองกลายเป็นสีแดงเนาะว้าว แต่ก็ไม่ว้าวอ่ะซ้ำอ่ะ <laughs> ถึงมันจะเปลี่ยนก็เหอะแต่มันก็ซ้ำอ่ะมา แจ็ค อย่าบอกว่าแจ็คร่างใหม่อ่ะ ในกาชาผมเปิดได้แจ็คกี่ตัวอ๋อร่างเก่า ในกาชาผมเปิดได้แจ็ค3ตัวมั้งจากที่จำได้นะ ขอควีนออกมามั่งเอาควีนออกมามั่งอยากได้ควีน มา ควีนหรือไม่ก็เบสสีแดงอะมา เก่าๆกว่านี้เหรอ ไม่มีแล้วมั้งรู้สึกว่า5ดาวผมมีครบนะเก่าๆอะ เพโลน่ามีแร่เหมือนเดิม มาต่อไปหลังๆนี่ดีหน่อยนะ ไม่ค่อยซ้ำนะแรกๆเนี่ยมาบาโท3ตัว ไม่ไหว <laughs> อย่าให้มีแบบซ้ำๆเหมือนบาโทนะไม่ไหวจริงๆมาควีนขอควีนหน่อยมา ควีน <laughs> มันก็ได้พูดว่ากันนะ อย่าได้ซ้ำๆแบบบาโทผมพูดว่าอย่าได้ใช่ไหมไม่ใช่พูดว่าอยากได้ใช่ไหมอย่าได้นะ ไม่ใช่อยากได้ เฮ้ย เพ <laughs> โลน่าซ้ำ2ตัว โอ้ ดวงมาแล้วดวงความซ้ำเนี่ยมาเนี่ย ดวงความซ้ำเริ่มมาแล้วครับ จะมีอีกไหม จะมีอีกไหมแบบเพโลน่าแบบบาโทเนี่ยจะมีอีกไหม ขอคุยนะขอควีนหน่อยมาควีนมาควีน โดฟามิงโกสีม่วง ผมมีแล้วเหมือนเดิม แต่ภาพมันสวยนะโดฟี่ร่างเมื่อกี้เนี้ย ภาพสวยมากเลยครับโอเคเหลือ ตั๋วทองอีก2ใบแล้วก็ตั๋วแดง2ใบนะครับ มาตั๋วทอง2ใบ ขอแค่ไม่ซ้ำก็พอแล้วไม่หวังหาควีนแล้วขอแค่ไม่ซ้ำ <laughs> ตาย น้องตายเอ้ยนี่เปิดกาชาหาทีละ2ตัวแน่ๆเนี่ยน้องต่าย2ตัวบาโท3ตัวเพโลน่า2ตัว และอีกตัวหนึ่งไข่ละ2ตัวลืมแล้ว เอ้ยเปิดกาชาหาตัวละครซ้ำมาเนี่ย มาอีกใบหนึ่งดูสิใบสุดท้ายเนี่ยมันจะซ้ำหรือเปล่า <laughs> อย่าบอกนะบาโทอีกอะ มา โอเคไม่ซ้ำแต่ก็มีแล้ว เอาวิด้า แต่ก็มีแล้วเนาะโอเคก็เปิดตั๋วทอง ทำไมมันซ้ำแปลกๆฟะ ซ้ำโคตรแปลกอะบาโทน้องต่าย ไหนขอดูก่อนสิ ทำไมมันซ้ำเยอะจังฟะ คือ <laughs> ตัวมีเยอะแยะทำไมมันออกรัวๆอย่างเงี้ย เนี่ยน้องต่าย2เพโลน่า2บาโท3แล้วก็โคบี้คุง2 What <laughs> What ทำไมถึงออกรัวอย่างเงี้ยซ้ำๆเนี่ยมาโอเคมา2ใบสุดท้ายครับตั๋วสีแดงหรือตั๋วซูโกหรือ6ดาวเลยครับ ผมขอตัวละครที่ไม่ซ้ำที่ไม่เคยมีมาก่อนหรือไม่ก็ลูฟี่รอก็ได้ลูฟี่รอเนี่ยขอเป็นร่างคู่นะไม่เอาลูฟี่กับรอแยกกันนะครับขอเป็นร่างคู่เข้าใจไหมลุงเข้าใจไหมลุงบัน ขอเป็นร่างคู่นะลูฟี่รอเนี่ยมาอยากได้มานานแล้ว เปิดกาชามาตั้ง 2-3 ปีแล้วไม่เคยได้ลูฟี่รอเนี่ย มา ขอตัวละครที่ผมไม่เคยมีมาก่อนมา <laughs> โอ้ อันนี้โคตรเจ็บเลยถามว่าเจ็บยังไงลูฟี่กับลอตัวละครที่ออกมาพร้อมกับลูฟี่กับลอคือนี่คือบิ๊กมัม2พลังครับ ลูฟี่ลอไม่มาแต่เอาตัวละครที่มาพร้อมกับลูฟี่ลอมาคือบิ๊กมัม2พลัง และตัวละครตัวนี้ผมใช้แต้มของร้านค้าแห่งความเกลือซื้อมา กี่ร้อยแต้มนะ400หรือ300มั้ง จำไม่ได้ฮะแต่ผมซื้อมา แล้วก็ได้มาฟรี โอเคดีจังเลย <sighs> ใบสุดท้าย แต่มันดีนะขอบอกก่อนว่าบิ๊กมัม2พลังเนี่ยค่อนข้างจะมี buff ที่ดีนะครับปั้นมันก็ดีนะ buff มันดีมากๆมาใบสุดท้าย งั้นลูฟี่รอไม่เอาแล้วขอตัวละครใหม่ๆเลยเจอมาก66 3แม่ทัพขนมหวานหรือไม่ก็รอวันฮาโลวีน มา รอวันฮาโลวีน3แม่ทัพขนมหวานเจอมาก66มา โอ้ ซาโบคุงครับซุปเปอร์ไทยใช่ไหมอ้าวใช่ รู้สึกว่าคลิปก่อนผมก็เปิดได้นะใช่ไหมรู้สึกว่าคลิปก่อนเนี่ยผมก็เปิดได้ซาโบคุงนะตัวสุดท้ายเหมือนกันเลย <sighs> โอเคครับ ตั๋วฟรีก็มีประมาณนี้เนาะ ก็เหมือนเดิม เจอคลิป1คลิป2คลิป3แล้วผมคาดว่าคลิป4คลิปต่อไปนะ อนาคตเนี่ย ผมว่าผมก็ซ้ำแหละ มา ซ้ำนะครับ ซ้ำทุกใบ แล้วมันซ้ำแบบน่าเกลียดด้วยอ่ะ คือมา2ตัวมา3ตัวเนี่ย กดไลค์กดแชร์กดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเลยครับพี่เกตพี่นะ สวัสดีครับ